สวัสดีครับท่านผู้ชมก็กลับมาพบในส่วนของการคาดการณ์สภาพอากาศนะครับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรนะครับ ก็สำหรับในช่วงค่ำวันนี้นะครับ ก็จะมีหลายจังหวัดนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของ พื้นที่เสี่ยงนะครับฝนตกหนักแล้วก็บางพื้นที่ก็เสี่ยงฝนตกหนักมากนะครับ เดี๋ยวมาเช็คนะครับ สำหรับลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปในวันนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับเมื่อวานนี้วันนี้ฝนค่อนข้างจะมาช้ากว่าเมื่อวานนะครับ ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยนะครับในช่วงนี้ก็เริ่มที่จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ในส่วนของดูลมนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยนะครับก็คือลม ด้านล่างนี้นะครับ ก็เริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ก็ถ้ามรสุมตัวนี้มีกำลังแรงขึ้นก็จะส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนตกชุกนะครับ โดยมรสุมนี้พัดปกคลุมทะเลอันดามันอ่าวไทยแล้วก็ประเทศไทยทั้งประเทศนะครับ ส่งผลให้มีแนวโน้มฝนที่จะเพิ่มขึ้นนะครับเป็นฝนที่เกิดเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วงวันนี้ภาคใต้ก็เริ่มที่จะกลับมามีฝนเยอะปกติแล้วนะครับ เมื่อเทียบกับภาคอื่นนะครับ โดยด้านบนของประเทศไทยนะครับแถวเมียนมาก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำมีร่องมรสุมนะครับพาดผ่านตอนบน ด้านบนนะครับเหนือประเทศไทยขึ้นไปนะครับแถวสปป.ลาวแล้วก็เมียนมานะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยยังมีฝนตกชุกได้ในหลายพื้นที่นะครับ เมื่อเช็คในส่วนของเรดาร์อากาศในช่วงนี้นะครับดูภาพถ่ายทางดาวเทียมก็จะเห็นนะว่า กลุ่มฝนเนี่ยจะเริ่มมากขึ้นวันนี้จะมาช้ากว่าเมื่อวานนี้ก็คือจะเริ่มมากขึ้นในช่วงค่ำนิดนึงนะครับ ช่วงบ่ายอาจจะน้อยหน่อยนะครับแต่ว่า จะเริ่มกลับมาเยอะในช่วงค่ำนะครับแล้วก็ การกระจายของฝนก็จะมีแนวโน้มที่จะเพิ่มจังหวัดที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักมากขึ้นนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนนะครับเมื่อดูจากลักษณะกลุ่มเมฆแล้วเนี่ยก็น่าจะเริ่ม กระจายตัวมากขึ้นในช่วง ค่ำนี้นะครับที่มีแนวโน้มที่จะมากขึ้นนะครับ แล้วก็ดูลักษณะของ ดูฝนที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับก็จะมีในโซนริมขอบๆนะครับซึ่งในช่วงบ่ายถึงค่ำก็น่าในช่วงค่ำนะครับค่ำถึงดึกวันนี้น่าจะเยอะ เยอะกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็ หลายพื้นที่ก็ระมัดระวังนะครับในส่วนของ พื้นที่เสี่ยงที่อาจจะมีในส่วนของฝนตกหนักได้นะครับเมื่อดูในส่วนของโมเดลฝนนะครับ ในช่วงวันนี้นะครับ ถ้าดูในช่วงดึกนะครับก็น่าจะกระจายตัวนะครับได้พอสมควรนะครับ ในช่วงค่ำคืนนี้นะครับนี่นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลต้องมาลุ้นนะว่าช่วงดึกคืนนี้จะมีฝนไหมนะครับตามโมเดลก็คือน่าจะมีกลุ่มฝนเข้ามานะครับ ในช่วงดึกนะครับแล้วก็แถวภาคเหนือนะครับบางส่วนนะครับ นี่พอช่วง ดึกๆนะครับฝนก็จะ ไปพาดแถวภาคเหนือตอนบนนะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์เป็นพื้นที่สีแดงในค่ำคืนนี้ถึงพรุ่งนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ ช่วงนี้ฝนจะตกหนักในส่วนของภาคอีสานนะครับเนี่ย ก็คือ 2-3 วันที่ผ่านมาอย่างเมื่อวานนี้แถวภาคอีสานฝนก็ตกจนถึง บ่ายๆวันนี้นะครับแถวอีสานตอนบนนะครับตกสลับหยุดนะครับ ก็ทำให้เกิดฝนตกสะสมในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะ แถวภาคอีสานตอนบนนะครับซึ่งเมื่อมาเช็คในส่วนของพื้นที่เนี่ย ก็พบว่าภาคอีสานตอนบนเนี่ยมีปริมาณฝนเยอะนะครับ มาดูในส่วนของที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์ครับแนวโน้มพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักในวันนี้นะครับก็มีเพิ่มขึ้นมาหลายหลายจังหวัดนะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีภาคกลางและก็ภาคใต้มาแล้วนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ครบทุกภาคนะครับ โดยมีสีแดงก็คือเน้นจังหวัดน่านนะครับจังหวัดน่านนั่นคือจังหวัดที่ติดเมียนมาติดสปป.ลาวนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่มรสุม ที่จะเกิดฝนตกชุกนะครับ ในส่วนของอีสานฝนก็เริ่มที่จะขึ้นไปด้านบนนะครับกับด้านล่างแล้วก็มีภาคตะวันออกฝนก็เริ่มขึ้นไปข้างบนครับไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในบางส่วนนะครับในพื้นที่ภาคกลางนะครับ ในส่วนของภาคใต้นะครับก็มีหลายพื้นที่นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับเดี๋ยวมาไล่ดูนะครับ ในส่วนของ ภาคเหนือก็ประกอบไปด้วยเชียงใหม่นะครับเชียงรายพะเยาลำปางแพร่ อุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับ นี่คือจังหวัดสีเหลืองนะครับจังหวัดที่มีแนวโน้มว่าฝนจะตกหนักเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็มีสีแดงโผล่มา1จังหวัดก็คือจังหวัดน่านนะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะครับ จังหวัดน่านนี่มีภูเขาเยอะนะครับเป็นพื้นที่ลาดเชิงเขาเยอะ แล้วก็ ระมัดระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันนะครับและก็ดินถล่มได้นะครับในส่วนของจังหวัดน่านเนื่องจากว่าภูมิประเทศเนี่ยมีลักษณะเป็นภูเขาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็รวมแล้วภาคเหนือนี่ประกอบไปด้วย1เชียงใหม่2เชียงราย3ลำปาง4พะเยา5แพร่6อุตรดิตถ์7พิษณุโลก8เพชรบูรณ์แล้วก็9จังหวัดรวมน่านนะครับสีแดงก็คือ รวมแดงกับเหลืองนี่9จังหวัดนะครับในส่วนของภาคเหนือวันนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับประกอบไปด้วยนะครับ1เลย2อุดรธานี3หนองคาย4บึงกาฬ5สกลนคร6นครพนมนะครับ6จังหวัดนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ6 7นะครับโคราชด้วยนะครับลืมนะครับ7โคราชแล้วก็8บุรีรัมย์นะครับ เพราะฉะนั้นภาคอีสานตอนนี้ก็ลดเหลือ8จังหวัดนะครับที่เสี่ยงฝนจะตกนะครับก็ฝนก็น่าจะเริ่มค่อนข้างจะเริ่มลดลงแล้วในส่วนของภาคอีสานหลังจากที่ตกหนักมาหลายวันนะครับ ในส่วนของภาคตะวันออกนะครับ ฝนเริ่มที่จะชิปขึ้นไปด้านบนของภาคตะวันออกนะครับประกอบไปด้วย1นครนายกนะครับ2ปราจีนบุรี3ฉะเชิงเทรา4ชลบุรีนะครับ4จังหวัดนะครับในส่วนของ ภาคตะวันออกนะครับในรอบนี้นะครับส่วนภาคกลางนะครับประกอบไปด้วยนะครับ นี่นะครับ 1 สมุทรสาครนะครับ 2 นครปฐมนะครับ 3 พระนครศรีอยุธยา 4 สุพรรณบุรี 5 สระบุรีนะครับภาคกลางรอบนี้ก็คืออุตุนะครับกรมอุตุแจ้งเตือน 5 จังหวัดนะครับ ประกอบไปด้วยสมุทรสาครนะครับนครปฐมอยุธยาแล้วก็ สุพรรณบุรีนะครับก็ภาคกลางเพิ่งเริ่มที่จะมีการแจ้งเตือนฝนเยอะในวันนี้นะครับ ไปดูในส่วนของภาคใต้บ้างนะครับภาคใต้ก็ประกอบไปด้วยนะครับ1ระนองนะครับ2ชุมพร3พังงา4สุราษฎร์ธานี5กระบี่แล้วก็6นครศรีธรรมราชนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือนนะครับในส่วนของ พื้นที่เสี่ยงนะครับฝนตกหนัก ถึงหนักมากนะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะครับวันนี้เยอะกว่าเมื่อวานนี้ครับนับดู1เชียงใหม่2ลำปาง3แพร่4อุตรดิตถ์5พิษณุโลก6เพชรบูรณ์7น่าน8พะเยา9เชียงรายนะครับ10เลย11อุดร12หนองคาย13บึงกาฬ14สกลนคร15นครพนมนะครับ16บุรีรัมย์17นครราชสีมา18ชลบุรี19ฉะเชิงเทรา20ปราจีนบุรี21นครนายก22สระบุรีนะครับ23สมุทรสาคร24นครปฐม25อยุธยา26สุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็27ระนอง28ชุมพรนะครับ29พังงา30สุราษฎร์ธานี31กระบี่32นครศรีธรรมราชนะเพราะฉะนั้นก็ทั้งหมด32จังหวัดนะครับวันนี้ก็ เยอะขึ้นนะครับเยอะกว่า เมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่ามีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับในส่วนของฝนนะครับ ทีนี้ไปดูข้อมูลการคาดการณ์ของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับในวันนี้นะครับในค่ำคืนนี้นะครับ ก็มีฝนตกหนักเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่นะครับยกเว้นภาคตะวันออกฝนน่าจะเริ่มลดลงนะครับ ในส่วนของภาคเหนือนะครับฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่นะครับ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง 70% ของพื้นที่นะครับฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง เน้นที่เชียงใหม่เชียงรายลำปาง พะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์นะครับ ก็จะมีในส่วนของที่เสี่ยงสีแดงก็คือน่านนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่นะครับมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ เน้นที่เลย หนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนคร นครพนมนครราชสีมาและบุรีรัมย์นะครับในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็ทั้งหมด8จังหวัดนะครับ ในส่วนของภาคกลางนะครับฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับเน้นที่สระบุรี พระนครศรีอยุธยานครปฐมสุพรรณบุรีและสมุทรสาครนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่นะครับในวันนี้ในคืนนี้นะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกนะครับฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะครับ โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราและชลบุรีนะครับนี่คือในส่วนของ ภาคตะวันออกนะครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับฝนเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วนะครับภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่นะครับ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาแล้ว 70% ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับเน้นระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่นะครับ 70% นะครับ คลื่นสูงนะครับ 1-2 เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชนะครับ3จังหวัดนะครับชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราช ทะเลนะครับมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับนี่คือภาพรวมของวันนี้นะครับในช่วงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับซึ่งที่ผ่านมาฝนก็จะตกหนักในช่วงแถว ค่ำๆดึกๆเนี่ยแถวภาคอีสานนะครับก็อีสานจะได้รับฝนเยอะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูปริมาณ น้ำฝนของภาคอีสานนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก กรมศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับก็มาดูนะครับว่าปริมาณน้ำฝนในภาคอีสานตอนบนซึ่งฝนแช่นานจะเห็นนะครับว่าที่ผ่านมาฝนเยอะนะครับก็คือดูนะครับ ก็จะเห็นนะครับในส่วนของ สีเหลืองถึงแดงนี่คือฝนเยอะนะครับฝนสะสม24ชั่วโมงนะครับเมื่อวานนี้7 นาฬิกาเมื่อวานนี้จนถึง7 นาฬิกาวันนี้นะครับ ก็จะเห็นนะแถวบึงกาฬหนองคายเนี่ยจะมีสีออก น้ำตาลเข้มนี่ก็คือ 35-60 มิลลิเมตรนะฝนเยอะนะครับ จะมีฝนเยอะในหลายพื้นที่นะครับ แถวหนองคายบางส่วนบึงกาฬบางส่วนนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะ อุดรบางส่วนนะครับแล้วก็โซนนี้ก็นครพนมนะครับ นครพนมบางส่วนและที่สำคัญมหาสารคามเมื่อวานนี้นะครับฝนตกหนักมากตอนกลางคืนเมื่อวานนี้ฝนถล่มจังหวัดมหาสารคามนะครับ โดยวัดสูงสุดของภาคได้113มิลลิเมตรที่อำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะครับเมื่อวานนี้ที่ฝนตกหนักนะครับก็ถือว่า สีออกแดงเข้มนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ประปรายแถวหนองบัวนะครับแถวหนองบัว ส่วนที่ไม่มีฝนก็จะเห็นนะครับแถวกาฬสินธุ์บางส่วนนะครับอุดรธานีบางโซนก็ไม่มีฝนนะเมื่อวานนี้แล้วก็สกลนครบางโซนนะครับ ชัยภูมิบางส่วนนะครับนี่คือ พื้นที่ที่ฝนตกค่อนข้างจะเยอะนะเมื่อวานนี้จาก7 นาฬิกาของเมื่อวานนี้จนถึง7 นาฬิกาของวันนี้นะครับ24 ชั่วโมงนะครับปริมาณน้ำฝน ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งถือว่าเป็นภาคที่ มีฝนตกชุกที่สุดนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ หนักสุด 113 มิลลิเมตรนะครับที่อำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามก็คือโซนตรงนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลที่นำมาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับ ก็ข้อมูลนี้ขอบคุณศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ แล้วก็ขอบคุณข้อมูลจาก กรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็สวัสดีครับ